สวัสดีครับ ผมปราก AB Premium Motor ครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะฮะสำหรับการรีวิวรถที่เข้ามาใหม่อยู่ในสต็อกของ AB Premium Motor ครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับ กับเรือธงนะครับ แบรนด์ Mercedes-Benz ครับ มันคือเจ้า Mercedes-Benz S300 Bluetec Hybrid ครับ พลังงานดีเซลไฟฟ้าครับ ตัวรถคันนี้ปี 2015 ครับ กับรหัส W222 ราคาครับเบามาก ๆ ครับ ได้ขับ S-Class ในราคาเพียง 1,899,000 บาท พร้อมกันแล้วตามมาดูครับ เป็นหนึ่งในรุ่นเรือธงนะครับ ยอดขายดีมาก ๆสำหรับ Mercedes-Benz S-Class ทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นแรกจนมาถึงรุ่นโฉมปัจจุบัน วันนี้ผมได้นำตัวรุ่น W222 ครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นโฉมของ Exclusive ด้วยนะครับ ตามมาดูรายละเอียดของตัวรถครับ ตัวรถเนี่ยสีดำเดิมโรงงานและ Mercedes-Benz S300 คันนี้เนี่ยออกศูนย์ Star Flag นะครับประเทศไทย เช็คประวัติจากศูนย์ได้เลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษารถเนี่ยเข้าเช็คระยะเนี่ยตรงตลอดนะครับ ระบบไฟหน้าของเจ้า S-Class คันนี้นะครับ เป็นระบบไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System ครับสำหรับด้านบนโคมไฟเนี่ยจะมีในส่วนของ Daytime Running Light มาให้ ลักษณะของโคมไฟครับ สวยเลยครับ มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้น แต่รอยแตกรอยบิ่นลายงาต่างๆ ไม่เกิดขึ้นครับ มาดูในส่วนของกระจังหน้าขนาดใหญ่ของเจ้า S300 คันนี้ครับ กระจังหน้าเป็นลักษณะโครเมียมนะครับ มีเส้นโครเมียมเนี่ยด้วยกันถึง 4 เส้นด้านหน้านะครับ OR มากครับ แล้วก็ใหญ่โตมากนะครับ สมที่เป็น S-Class ครับ มีดาวลอยให้อยู่ในส่วนของกระโปรงหน้านะครับ กันชนของเขาเป็นกันชนแบบ Exclusive ครับ ลักษณะของไม่ว่าจะเป็นพลาสติกต่างๆ พวกนี้นะครับ สวยนะครับ คิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ มาถึงทางด้านข้างของเจ้า S-Class แล้ว รถมีขนาดยาวมากครับ 9 1 2 3 4 5 6 7 9 ครับ ความยาวของเขาเนี่ยรวมๆแล้วนะครับประมาณโดยรวมเนี่ยประมาณ 7 เมตร ใครที่สนใจจะซื้อ S-Class ไปนะครับ ถ้าที่บ้านเนี่ยมีขนาดโรงรถไม่ได้ใหญ่มากพอสมควรเนี่ยอาจจะยัดเจ้า S-Class เนี่ยจอดไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็ดูพื้นที่ในการจอดรถที่บ้านไว้ให้ดีก่อน มาดูในส่วนของด้านข้างครับ ตัวล้อของ S-Class คันนี้ครับเป็นล้อตรงรุ่นของ Exclusive ลักษณะแบบ Multi Spoke หลายๆซี่เลยนะครับ ลักษณะตัวล้อเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับรัดด้วยยางขอบ 19 ครับ ตัวล้อขอบ 19 ตัวยางก็ขอบ 19 เช่นเดียวกัน ได้ยางมิชลิน ปียางของเขาเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ปียางคือปี 2020 นะครับ สภาพยางเรียกว่าหายห่วงเลยนะครับ ตัวล้อของเรานะครับทำการเก็บงานมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้แล้วก็สวยสมบูรณ์มากๆ คิ้วนะครับ ขอบกระจกต่างๆ เป็นลักษณะของโครเมียมนะครับ รวมถึงด้านล่างด้วยชายบันไดด้านล่างนะครับ เป็นคิ้วโครเมียมทั้งหมด มือเปิดของเขาเป็นแบบ Smart Entry ทั้ง 4 บาน สามารถล็อกรถและปลดล็อกได้ทั้ง 4 บานเหมือนกันนะครับ โดยปลายนิ้วสัมผัสแค่นี้เอง แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ครับ เรามาดูทางด้านท้ายรถครับ เจ้า S300 นะครับ ลักษณะโคมไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ Full LED ครับ ดูให้ดีๆนะครับ เวลาเราขับรถตอนกลางคืน เจอไฟท้ายของเจ้า Mercedes-Benz ถ้ามีลักษณะของ 3 เส้น ไฟ LED 3 เส้นเนี่ยไฟหรี่ แสดงว่าข้างหน้าของคุณเนี่ยเป็นแบบ S Class เลยนะครับ ดูให้ดีอย่าไปแตะอย่าไปชนเขานะ เดี๋ยวจะมีปัญหาแน่ๆนะครับ โลโก้ของ S300 นะครับ โลโก้ Mercedes BlueTEC Hybrid อยู่ครบครับ ตัว E ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ หลุดไปแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราหาใส่ให้ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายของเขาเป็นกันชนท้ายแบบ Exclusive ครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ ไฟทับทิมซ้ายและขวา แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย ด้านบนนะครับจะเป็นส่วนของ shark fin นะครับรับสัญญาณวิทยุต่างๆ และคันนี้เนี่ยส่วนของหลังคานะครับมาพร้อมกับหลังคา panoramic glass roof มาด้วยนะครับมาดูกันต่อครับในส่วนของฝาท้ายของเขา ฝาท้ายของเขาเจ้า S-Class เนี่ยสามารถปรับความสูงเวลาเปิดนะครับความต่ำได้นะครับตอนนี้ผมปรับให้มันเปิดอยู่ประมาณเท่านี้นะครับแต่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าหมดทุกอย่างครับด้วยความเป็น S-Class bluetec hybrid ทำให้ห้องโดยสารเก็บของด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีขนาดลึกและยาวมาก เพราะว่าต้องใส่ในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดมาด้วย กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สามารถใส่ได้ครับ ถุงก๊อฟต่างๆนะครับ อำนวยความสะดวกได้แบบเต็มที่แน่นอน ด้านล่างของเจ้า S-Class คันนี้ก็จะมาพร้อมกับหูลากต่างๆ และก็หลุมในส่วนของหลุมใส่ของมีค่านะครับ ซ่อนของมีค่าไว้ด้านล่างนะครับ ตะข่ายกันของต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ ส่งต่อนะครับความสุขคันนี้ให้กับผู้ที่สนใจ จะได้มีความสบายใจว่ารถคันนี้เนี่ยดูแลดีอย่างที่ผมว่าจริงๆครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายใน จะเรียกว่ารถยนต์ก็ไม่เชิงนะครับ มีความกว้างขวางใหญ่โตและก็นั่งสบายมากๆครับ ลักษณะกุญแจของเจ้า S300 เป็นแบบลักษณะน้ำเต้านะครับ Smart Entry ครับ สามารถวางไว้ได้เลยนะครับ เหยียบเบรกกด Push Start ครั้งเดียวครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยและตัวเบาะของเขานะครับ ปรับออโต้ครับด้วยระบบ Easy Entry Exit ครับ ตัวพวงมาลัยและตัวเบาะเนี่ยก็อยู่ในส่วนของตำแหน่งที่เรา memory เอาไว้ให้เรียบร้อยครับ ภายในของเขานะครับจะเป็นลักษณะของสีครีมทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยเองต่างๆนะครับ แผงประตูลักษณะหนังของเขาต่างๆนะครับ ทุกอย่างจะเป็นสีครีม ตัดกับในส่วนของลายไม้นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโครเมียมมาให้ด้วยหรูหรามากๆครับสำหรับเจ้า S300 ครับ แผงประตูของเขาเตะตาที่สุดคือเจ้าลำโพงครับ เครื่องเสียงของเขาคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องเสียงจาก Burmester ครับ ให้เสียงคุณภาพแบบ high-end เลยนะครับ และก็มีในส่วนของเบาะอุ่น และก็เบาะเย็นมาให้ด้วยครับ สามารถปรับแรงพัดลมในส่วนของเบาะอุ่นและเบาะเย็นมาได้ ตัวเบาะเองนะครับจะมีไออุ่นและไอเย็นขึ้นมานะครับทำให้การนั่งของเราการขับขี่ของเราเนี่ยมีความสะดวกสบายเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็เย็นตลอดทางแน่นอนครับ memory 3 จุดครับในส่วนของตัวเบาะของเขานะครับปรับไฟฟ้าเต็มตัวครับไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิงนะครับเบาะรองนั่งต่างๆ แล้วก็ในส่วนของเบาะรองน่องครับสามารถยืดและหดได้ด้วย มือเปิดต่างๆ ปุ่มปลดล็อกและล็อกรถปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานครับสวยนะครับไม่มีร่องรอยนะครับการถลอกฉีกขาดหรือว่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับปรับกระจกออโต้นะครับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับปรับองศาของเขาได้พับกระจกก็มีมาให้นะครับตัวพับกระจกนะครับตัวมอเตอร์พับกระจกทำงานเป็นปกติทุกอย่างครับด้านล่างก็สามารถวางแก้วน้ำวาง กระป๋องน้ำได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยพวงมาลัยของเขาครับ Exclusive เนี่ยพวงมาลัยจะเป็นลักษณะแบบเรียกว่า 2 ก้านละกันนะครับตรงกลางจะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ multifunction ครับด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของการปรับเมนูจากตัวหน้าปัดของเขานะครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้ก้านเกียร์ของเขายกมาอยู่ทางด้านหลังของเจ้าพวงมาลัยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยมีในส่วนของ paddle shift มาให้ด้วยนะครับเกียร์ของเจ้า S300 คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ 7 speed G-Tronic ครับด้านซ้ายนะครับก้านไฟเลี้ยวต่างๆนะครับปัดน้ำฝนต่างๆมี Cruise Control มาให้ด้วยการปรับองศาของเขาก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับผ่านตัวปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับขึ้นลงเข้าออกได้ 4 ทิศทางครับ mileage วันนี้ครับที่ผม รีวิวอยู่นะครับอยู่ที่ 165,400 กับ 67 กิโลเมตรครับรับประกันไมล์แท้ครับดูแรงไปหน่อยครับแต่ว่าตัวรถปี 2015 นะครับผ่านมา 7 ปีนะครับวิ่งไป 165,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าครับ ประหยัดมากๆนะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็สามารถใช้งานคันนี้ได้แบบ Daily Use เลย มาดูต่อครับในส่วนของหน้าจอมัลติมีเดียตรงกลาง ด้านขวาของตัวหน้าจอเนี่ยจะมีในส่วนของปุ่มนะครับ หัวหมอนด้านหลังนะครับ เอาขึ้นและเอาลงได้ แล้วก็ในส่วนของม่านหลังไฟฟ้าตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะครับ มาดูในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอของเขาครับ หน้าจอของเขาเนี่ยสั่งงานผ่านตัว scroll เมาส์นะครับตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี pad เล็กๆตรงนี้นะครับ ตัว touchpad ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น back นะครับ Enter ต่างๆนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ shortcut ด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบในส่วนของ scroll เมาส์หรือว่าใช้ touchpad ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน shortcut นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navi นะครับ media ต่างๆนะครับ Radio รับสายวางสาย แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันของตัว Vehicle Setting ตรงนี้สามารถใช้งานได้หมด เรากดเข้ามาแล้ว เราก็ใช้ scroll เมาส์เนี่ยหมุนเอาแบบนี้ เรามาดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับของเจ้า S300 คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ในส่วนของ Ambient Light Color ครับ มีด้วยกันถึง 1 2 3 4 5 6 7 สีนะครับ ก็จะมีสีฟ้า สีม่วงนะครับ สีขาวนะครับ สีโอรส สีแดง สีชมพูนะครับ แล้วก็สีม่วงเข้มนะครับ สามารถปรับได้ตามอรรถรสในการขับขี่ของแต่ละคนเลย ตรงกลางครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ อีกปุ่มด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ lumbar seat ก็คือเบาะนวดละกันนะครับ สามารถดันหลังได้นะครับ ใครชอบขับขี่นะครับ ระยะทางไกลเกิดอาการเมื่อยล้าปวดหลัง เราสามารถใช้ปุ่ม lumbar seat เนี่ยสามารถดันหลังได้นะครับ ตัวเบาะก็จะพองขึ้นมานะครับทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมีความไม่เมื่อยนะครับ ขับได้แบบยาวๆเลย ระบบนะครับการขับขี่ของเขาโหมดการขับขี่เนี่ย S-Class คันนี้มีถึง 2 โหมด มีโหมด Eco แล้วก็โหมด Sport ครับ พอเพียงแล้วครับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองต่างๆนะครับพละกำลังของเจ้า S300 เนี่ยเรียกว่าทันท่วงทีแน่นอนนะครับ ใครชอบขับเร็วขับช้าเนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับเจ้า S300 คันนี้ และในส่วนของโช้คไฟฟ้าของเขาปรับได้ถึง 2 ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโช้คแบบสปอร์ตและก็โช้คแบบ comfort อีกอย่างของเจ้า S300 คันนี้ครับด้านบนเนี่ยมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานใหญ่ครับทั้งในส่วนของผู้นั่งด้านหน้าและผู้นั่งด้านหลังครับสามารถเปิดได้นะครับเป็น2 step ด้วยกันแบบนี้ แต่ในส่วนของกระจกนะครับสามารถเปิดได้ในส่วนของบานด้านหน้า บานใหญ่ตรงนี้บานเดียวครับ ด้านหลังจะเป็นในส่วนของการเปิดปิดในส่วนของม่านกันแดดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เวลาปิดก็ ปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้ รับประกันเรื่องน้ำซึมน้ำรั่ว นะครับ 100% นะครับทุกอย่างเช็คมาให้เรียบร้อยหมดแล้วหรูหรามากครับ ออปชั่นครบมากๆนะครับ ความสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับเจ้า S-Class ครับ ใครมีไว้ใช้งานในบ้าน90%ครับ บอกเลยว่าจำเป็นต้องมีคนขับรถส่วนตัวครับ เพราะว่าความสำคัญที่สุดของเจ้า S-Class คือการนั่งโดยสารภายในรถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเป็นผู้บริหารด้านหลังดูว่าความกว้างขวางของเขามีมากขนาดไหนตามไปดูกันครับ ตอนนี้อยู่ทางด้านเบาะแถวที่2นะครับ เบาะแถวหลังของเจ้า S-Class ครับ ลุกนั่งสบายมากครับไขว่ห้างนะครับ ยืดขา วางขา นอน ไฟฟ้าในส่วนของตัวเบาะได้ด้วย เลื่อนหน้านะครับ ตัวพนักพิงสามารถเลื่อนได้ หัวหมอนขึ้นลงได้ มีในส่วนของเบาะอุ่นเบาะเย็นมาให้ แล้วก็มีในส่วนของ memory ของการนั่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ มีมาให้ครบดอกลำโพงจาก Burmester มาให้นะครับ ม่านข้างนะครับ แล้วก็ม่านข้างอีก เป็นช่องเล็กๆแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ 100% ครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเสียหายเลย ประตู 4 บานของเขาเป็นประตูดูดไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะครับ มีช่องแอร์ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์จากเสา B นะครับ ขวาและซ้ายและช่องแอร์จากตรงกลางด้วย สามารถปรับองศาได้แยกกันด้วยนะสำหรับด้านหลังนะครับ ขวาและซ้ายรวมแล้วนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับ S300 เนี่ยระบบแอร์ของเขาแยกเป็น 4 โซนด้วยกัน สามารถปรับองศาต่างหากได้เลยซ้ายและขวาครับ มีช่องใส่ CD DVD มาให้นะครับ มีจอหลังมาให้นะครับจาก Mercedes กดปุ๊บ on ปั๊บนี่ มีในส่วนของโลโก้ Mercedes มาให้เรียบร้อยนะครับ ฟังเพลงดูหนังไปด้วยกันหมดเลยครับ ทั้งคันแบบนี้สนุกสนานแน่นอน ตรงกลางของเจ้า S-Class ครับ ในส่วนของที่เท้าแขนครับ เปิดลงมาแบบนี้ปั๊บโหใหญ่ยาวมากครับ มีที่วางแก้วด้วยกันถึง 2 ใบนะครับ กดลงไปแบบนี้สามารถวางแก้วได้ ใครไม่ใช้ก็กดตรงนี้ ตัววางแก้วก็จะขึ้นมาเป็นที่เท้าแขน ด้านล่างมีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องครับ แล้วก็ช่องเสียบสาย AV นะครับ เหลืองขาวแดงให้ 1 ช่องนะครับ ช่องใส่ของต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ เป็นลักษณะบุแบบกำมะหยี่มาให้ครบหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ใช้ปิดไปด้านหลังนะครับ เปิดมาจะเจอในส่วนของหูฟังครับ จากตัวจอของเขาแยกซ้ายและขวา แล้วก็ในส่วนของรีโมทมีมาให้ นะครับ แยกกันนะครับซ้ายและขวาเลย อิสระมากๆครับสำหรับเจ้า S300 คันนี้นะครับ เดินทางเรียกว่าไกลๆอ่ะต่างจังหวัดนะครับ เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตหาดใหญ่สงขลาต่างๆ เรียกว่านั่งไปเลยครับแป๊บเดียวถึงจริงๆนะครับ ถึงแล้วแทบไม่อยากจะลงจากรถคันนี้เลย มาดูในส่วนของด้านบนอีกอย่างครับโหจะมีในส่วนของกระจกแต่งหน้ามาให้ทั้งขวาและซ้ายมาให้ด้วยนะครับ ตัวไฟกระจกแต่งหน้าทุกอย่างทำงานครบหมดทุกอย่างครับ สะดวกสบายจริงๆครับ นั่งแล้วไม่อยากจะลงครับ อยากจะนอนยาวๆเลยภายในตัวรถ S-Class S300 คันนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ เหมาะสำหรับไว้ใช้ในครอบครัวนะครับ ที่ไม่มีจำนวนสมาชิกมากจนเกินไป มีสัก 3 ถึง 4 คน รับรองว่าคันนี้เนี่ยน้องๆเลยในส่วนของใครจะมองจะไปซื้อรถตู้อเนกประสงค์ต่างๆใช้ครับ S-Class คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันครับ เรามาดูในส่วนของหัวใจสำคัญครับ หลักๆ เลยของรถแต่ละคันคือเจ้าเครื่องยนต์ของเขานะครับ คันนี้ s300 bluetec hybrid ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล บวกมอเตอร์พลังงานไฟฟ้าครับ 2,200 ซีซีนะครับเทอร์โบนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับสะอาดมากๆ สภาพของเครื่องยนต์ต่างๆ ไม่มีอาการซึมของน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีการผิดปกติของการทำงานทุกอย่างเลยนะครับ แก้มข้างไม่ว่าจะด้านซ้ายและด้านขวานะครับน็อตเดิมไม่มีขยับ รวมถึงน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีขยับเช่นเดียวกัน แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานเลยครับ รอยพับนะครับของตัวกระโปรงหน้าครับเดิมๆเลยสามารถใช้เล็บจิกเข้าไปได้แบบนี้นะครับ เม็ดอาร์ครอยดอททุกอย่างนะครับ สวยนะครับสวยเลยนะครับไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุมาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อนางท่อน้ำต่างๆ ระบบการทำงานของเขาระบบเกียร์ของเขาคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีดีเซลไฟฟ้าทำงานคู่กับตัวเกียร์ 7 สปีด G-Tronic ของ Mercedes มาดูในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานครับบ่งบอกน้ำยาแอร์ต่างๆ ซ้ายและขวาทุกอย่างนะครับอยู่ครบหมดเลย เรียกว่าเจ้าของพูดว่าดูแลรถดีนะอีหนู เอาไปให้คนอื่นใช้ได้เลยคำพูดนี้ผมเชื่อแล้ว 100% ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะมี S-Class ไว้เสริมบารมีนะครับ ด้วยราคาณตอนนี้ที่เป็นมือ 2 แล้วไม่ถึง 2 ล้านบาทครับ มันคือเจ้า Mercedes-Benz S300 bluetec hybrid โฉม Exclusive ครับ รหัส W222 ตัวรถปี 2015 ครับ ราคาที่ AB Premium ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ครับ เพียง 1,899,000 บาทเท่านั้น 1,899,000 บาทเท่านั้นครับ มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษมาก ๆ ครับ เริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้น มี warranty หลังการขายครับ ดูแลเครื่องยนต์กล่อง ECU ส่วนควบต่าง ๆ นะครับ รวมแล้วกว่า 170-180 รายการ เอาไปเลย 1 ปีหรือ 12,000 กิโลเมตร ถ้าใครไม่พอใจผ่อนผ่านธนาคารกรุงศรีออโต้ลิสซิ่งครับ เอาไปจุก ๆ ครับ 2 ปีหรือ 70,000 กิโลเมตร รีบโทรเข้ามาครับ 095 000 5555 095 000 5555 และฝากช่องทางทางออนไลน์ด้วยครับ AB Premium Motor กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB Premium Motor ด้วยวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.